อัสสลามุอะลัยกุมครับพี่น้องหลายท่านอาจจะงงนิดนึงนะฮะว่าทำไม อี พี แรกเปิดมาถึงมาถ่ายในสตูแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ อี พี แรกนะฮะเจอปัญหานะครับคือเราถ่ายคลิปเนี่ยเปิดรายการก่อนที่เราจะขับมอเตอร์ไซค์ออกจากกรุงเทพมหานครหรือออกจาก White Channel เนี่ยเรียบร้อยนะครับบรรยากาศสนุกมากเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยก็มาส่งเรานะครับแต่น่าเสียดายฮะระหว่างที่เราเดินทางออกไปถ่ายทำเนี่ยนะครับเกิดความเสียหายนะครับกับอุปกรณ์ยึดเกาะของเรานะฮะทำให้ตัวกล้องเนี่ยหลุดออกไป จากมอเตอร์ไซค์นะครับผมฟุตที่เราถ่ายไว้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็พูดได้ว่าหายเลยเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรไปรับชมได้ครับ เมื่อกี้เนี่ยผมพยายามเดินตามหาถามคนแถวแถวเนี้ยว่าเอ้ยเห็นไหมช่วงเวลานี้เวลานี้เวลานี้เขาบอกว่าลองไปหาที่ป้อมตำรวจดูอินชาอัลลอฮ์ถ้าได้เนี่ยก็อย่างน้อยอาจจะได้เห็นภาพเห็นอะไรแต่ถ้าไม่ได้ก็เราคงจะต้องทำใจแล้วก็มอบหมายแล้วล่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณตำรวจเขาจะว่ายังไง
ไปป้อมมาแล้วเป็นไงมั่ง
ก็คือเขาแนะนำให้ไปแจ้งความก่อนคือป้อมเนี่ยเขาบอกเขาไม่สามารถดูได้แล้วต้องไปแจ้งความทีนี้เราไม่มีเวลาขนาดนั้นเพราะเราต้องเดินทางต่อไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไปซื้อกล้องใหม่กันแล้วสนุกกันต่ออินชาอัลลอฮ์ครับเราพยายามทำทุกทางนะครับในการหากล้องของเราคืนนะครับอย่างที่พี่น้องได้เห็นในคลิปเหตุการณ์แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็หาไม่เจอครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ถ่ายหลักเนี่ยมันหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเบิกอุปกรณ์ใหม่ซึ่งจะเป็นงบประมาณของทางทีมงานเองนะที่ก็จะรับผิดชอบนะครับผมไม่เกี่ยวกับอของทางช่องนะเพราะว่าเกิดจากความประมาทของพวกเราเองนะ คืนนะอันนี้คือเราคืนองค์กรนะครับเป็นงบส่วนตัวจะหาเงินยังไงเนี่ยเราไม่เอาเงินองค์กรมาใช้แน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันเราต้องรีบเดินทางแล้วเดี๋ยวคืนนี้ยังไม่รู้จะนอนไหนนะครับเดี๋ยวไปติดตามดูกันได้ครับ ก็เลยต้องเปิดรายการกันแบบนี้นะครับแต่อัลฮัมดุลิลลาห์ครับแผนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะฮะยิ่งใหญ่กว่านั้นครับ วันที่เก้ากรกฎาคมนะครับระหว่างที่เรากำลังถ่ายทำ แล้วเราเนี่ยนะฮะอยู่ที่ประเทศมาเลเซียแล้วครับ มีข้อความนี้ทักขึ้นมาครับ เป็นข้อความจากฝ่ายบุคคลของเรานะครับที่ได้รับการติดต่อว่ามีคนเนี่ยนะฮะได้ซื้อกล้องของเราได้ที่ตลาดของมือสองนะครับเหตุการณ์นี้นะครับก็เอาทีมงานของเราเนี่ยตามหากล้องกันพูดได้ว่ากว่าจะได้เนี่ยนะครับรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะปรากฏว่าในกล้องเนี่ยนะฮะพอเราได้กลับมาแล้วเนี่ย footage ก็ไม่มีนะครับที่เราถ่ายไว้แต่นะครับเราให้ฝ่ายเทคนิคของเราเนี่ยนะฮะได้กู้ไฟล์ทั้งหมดเนี่ยกลับคืนมานะครับปรากฏว่าไฟล์ทั้งหมดกู้คืนมาได้ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับเพราะฉะนั้นต่อจากนี้นะที่พี่น้องจะได้ดูนั้นคือรายการจริงๆที่เราได้ถ่ายไว้จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ White Rider เส้นทางสีขาวนะครับเป็นรายการท่องเที่ยวที่จะพาพี่น้องนะครับไปจากกรุงเทพมหานครลงไปมาเลเซียและไปสิงคโปร์ด้วยยานพาหนะนี้ฮะเราจะเดินทางกันไปด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับและผู้ร่วมทริปของเรานะที่อยากจะไปแนะนำนะครับผมคนแรกฮะนี่ตอนนี้เนี่ยกำลังเซ็ตของขึ้นของบนรถกันอยู่นะฮะสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นี่ฮะผู้อันนี้เป็นหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์และตากล้องนะฮะประจำรายการนี้จะไปทริปแบบเนี้ยเอาของสำคัญที่เราจะเอาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปเป็นอะไรฮะ
อันนี้เลยครับ นี่
อะไรฮะ คืออะไรเนี่ย
ลูกค้าลูกค้า
อ๋อเอาลูกสปอนเซอร์ไปก่อนเลย
ลูกค้า สปอนเซอร์
อ๋อนั่นเอาไปนะฮะ
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูว่าเอาไปทำอะไรครับ
เดี๋ยวนะ นี่ฮะตากล้องอีกหนึ่งท่านสลามอะลัยกุมครับคุณยา
มุสลามครับ
เขาจะค่อนข้างเขินกล้องนิดนึงนะดูนะพอพอกล้องไปเจาะหน้าเขาจะหลบดูนี่ไง อะไรที่เวลาขึ้นรถเนี่ยสำคัญที่สุดที่ต้องพกไปครับคุณยาครับบอกพี่น้องนิดหนึ่ง
เงิน
เงิน <laughs> ถูกต้องนะฮะถ้าไม่มีเงินเนี่ยเราก็จะไปไหนไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้มาดูรถผมแล้วนี่ฮะรถผม เอ็น แม็กซ์ นะฮะของยังไม่ได้ขึ้นเลยครับจริงๆแล้วเส้นทางที่เราจะไปเนี่ยนะฮะเราจะไปจากกรุงเทพออกด่านที่สงขลานะครับด่านสะเดานะครับผมซึ่งปกติเนี่ยถ้าขับกันไปจริงๆเนี่ยใช้เวลาประมาณสิบห้าชั่วโมงจากกรุงเทพเนี่ยก็จะถึงแต่ทริปเราจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับทริปเราจะเป็นการขับรถไปในเส้นทางท่องเที่ยวด้วยนะครับเราจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วันเพื่อพาพี่น้องเนี่ยไปท่องเที่ยวในจุดต่างๆด้วยว่าทริปฮาลาลด้วยเผื่อพี่น้องจะไปเนี่ยไปท่องเที่ยวไปแวะตรงไหนตรงไหนมีที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะผมขออนุญาตไปเก็บของและเตรียมตัวออกเดินทางนะครับนี่ครับแล้วก็มีเพื่อนๆมารอส่งเรานะครับ
แม่งแล้วชอบ
ทางคุณราชิดีก่อนนะฮะนักแสดงมือหนึ่งของ White Channel เขาจะทำภารกิจนี้สำเร็จไหม
ก็คิดว่าทำสำเร็จแต่อาจจะทุลักทุเลหน่อย
คิดว่าคิดว่าทั้งสามคันนี้
ใครจอด
จะทำภารกิจลุล่วงไหมฮะ
ใครดับ
เอาเอาตรงๆเลยนะค่อนข้างเป็นห่วง
เออ
เป็นห่วงเป็นห่วง อยากให้กลับมาเดินทางทั้งไปและกลับได้โดยไม่เดือดร้อน
ฝากดูอาให้ด้วยฝากดูอาให้ด้วยครับ
นิดเดียวเองนิดเดียวเองไม่เยอะ
ฝากดูอาให้ด้วยเป็นกำลังใจ
เราออกเดินทางมาสักพักนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์กล้องหายเราซื้อกล้องตัวใหม่ที่เดอะมอลล์งามวงวานและออกเดินทางต่อซึ่งจุดหมายตามแผนที่เราวางไว้แต่แรกคืออุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดแต่คำนวณจากเวลาตอนนี้สี่โมงเย็นเกือบจะห้าโมงเย็นแล้วครับน่าจะไม่ทันนะครับอุทยานน่าจะปิดแล้วนะครับเราเดินทางกันต่อทั้งที่ยังไม่รู้ว่าจุดหมายในคืนนี้ของเราจะนอนที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่
จุดพักรถ
จุดพักรถสมุทรสาครที่เรามาหยุดเพราะว่าคุณยาของเรานะฮะหลงกับเราแล้วไม่รู้ตอนนี้ไปไหนก็จริงๆแล้วเนี่ยที่เราแพลนไว้เลยคือเราจะไปนอนที่อุทยานเขาสามร้อยยอดนะฮะทีนี้เนี่ยก็เลยน่าจะไม่ได้พักทีนี้ก็ต้องหาที่พักเรานัดกันไว้ที่เราจะไปปั๊มปตทลุงเท่งเป็นปั๊มที่มีที่ละหมาดแล้วก็มีอาหารมุสลิมอาหารฮาลาลและเราจะไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยคาดว่าตอนนี้เนี่ยเวลาเนี่ยประมาณห้าโมงครึ่งเนี่ยนะฮะไปถึงที่นู่นเนี่ยประมาณทุ่มครึ่งสองทุ่มนะคืนนี้เราจะได้นอนไหนก็เป็น อี พี แรกที่เปิดตัวมาพร้อมกับอุปสรรคพร้อมกับบททดสอบเลยนะพี่น้องลุ้นไปกับเรานะคะก็แวะพักดื่มน้ำอะไรตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ
ระหว่างทางเราก็แอบเจอคุณยาพอดีนะครับเราตัดสินใจแวะพักเพื่อวางแผนการและหาอะไรกินรองท้องกันสักหน่อยด้วยทั้งวันที่เราเดินทางยังไม่ได้ทานอาหารและจุดที่พี่น้องมุสลิมหลายท่านนะครับเลือกที่จะแวะในเส้นทางลงใต้จากกรุงเทพนั่นคือปั๊มลุงเท่งจังหวัดเพชรบุรี
ตอนนี้นะฮะเราเดินทางมาถึงปั๊มลุงเท่งแล้วนะครับก็เป็นจุดพักรถของมุสลิมหลายท่านนะที่เดินทางไปเส้นทางที่จะลงใต้ใช่ไหมแล้วก็จะไปเพชรบุรีประจวบสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ต้องผ่านเส้นทางนี้ก็จะมาแวะกันที่นี่นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเราต้องถึงกี่โมงครับที่นี่ที่เราแพลนไว้
ปั๊มลุงเท่งประมาณบ่าย
บ่ายโมง
บ่ายโมงบ่ายสอง
แล้วตอนนี้กี่โมงฮะเกือบสองทุ่มทุ่มครึ่งซึ่งอันนี้ก็จะให้รีวิวดูนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปเนี่ยครับปั๊มลุงเท่งเนี่ยก็มีที่มุสลาที่ละหมาดตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารมุสลิมอยู่ประมาณ สองสาม ร้านนะสองร้านมีเรื่องบางมานะกับบางสันไก่ทอดหาดใหญ่นะฮะนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุสลานะครับตรงข้างหลังเราเนี่ยอันนี้เป็นมุสลาที่ละหมาดตรงนี้นะครับผม
อ่ามาแล้วครับคุณยา
ซาลามิ
อ่า ไปไหนมาฮะ
น้ำแข็งอ่ะ
เติมน้ำแข็ง
เดี๋ยวเราจะไปละหมาดนะครับแล้วก็จะกลับมากินข้าวแล้วก็จะมาดูว่าร้านเนี่ยเขามีอะไรบ้างอะไรยังไงจะรีวิวให้ดูและจะมาวางแผนที่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องนอนกันที่ที่ไหนโรงแรมไหนนะครับ
ก็ใครมาแวะละหมาดตรงนี้ผู้หญิงผู้ชายสบายนะครับมีเขาเรียกว่าพื้นที่อาบน้ำละหมาดให้แยกส่วนเลยเข้าไปดูที่ละหมาดเขาค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวเลยนะครับผมที่ละหมาดของเขาเนี่ยนะฮะมีเป็นสัดเป็นส่วนดีเลยนะครับแวะละหมาดกันตรงนี้ได้ เราแวะพักละหมาดกันนะครับช่วงเวลานี้ก็ประมาณสองทุ่มหลังจากละหมาดเสร็จก็หาอะไรทานอัลฮัมดุลิลละห์ครับ ระหว่างที่นั่งทานนะครับเราได้เจอกับแฟนคลับ White Channel ได้ทักทายพูดคุยพร้อมกับพี่น้องท่านนี้เลี้ยงอาหารเราหนึ่งมื้อครับ หลังจากทานอาหารเสร็จครับเรานั่งพูดคุยและสรุปกันว่าวันนี้คงต้องเดินทางต่ออีกสักหน่อยเพื่อลดระยะทางและเวลาที่เราสูญเสียไปจนสรุปกันว่าวันนี้เราจะเดินทางไปพักที่อ่าวมะนาวซึ่งต้องเดินทางอีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครับ
ตอนนี้นะครับมืดนิดนึงเราอยู่ที่หน้าโรงแรมที่เราจองและเราตัดสินใจว่าเราจะขับจากจุดที่เรามาปั๊มลุงเทงวิ่งมานี่ประมาณสองชั่วโมงกว่า มานอนที่โรงแรมประจวบบีชนะครับเพราะว่าเรามานอนที่อ่าวมะนาวอย่างที่บอกนะนะเดี๋ยวให้ดูโรงแรมเขาอยู่นี่นะฮะเพิ่งมาถึงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเช็คอินกันก่อน ห้าทุ่มครึ่งเนี่ยคือก็เพิ่งเช็คอินนะครับเดี๋ยวไปกันนะฮะ
คือทุกคนไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตามบางยาแป๊บยาเลยไปนู่นแล้ว
ตลอด ใครตาม
ตลอดตลอด หลุดแล้วหลุดอีก หลุดตั้งแต่นู่น
และนี่คือการเดินทางใน อี พี แรกของเราครับตั้งแต่เริ่มต้นก็มีปัญหาซะแล้วและนี่คือบทเรียนแรกที่เราได้รับไม่ว่าจะเตรียมตัวมาดีแค่ไหนชีวิตเราย่อมต้องเจอบททดสอบสิ่งที่เราทำได้คือการมอบหมายดูอาต่ออัลลอฮ์มีสติและก็ค่อยๆคิดหาทางแก้ไขสุดท้ายแล้วแผนที่ดีที่สุดในชีวิตของเราคือแผนของอัลลอฮ์ และใน อี พี ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยแค่ไหนเตรียมตัวได้เลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวมะนาวแล้วนะครับถ้ามาวันธรรมดาเนี่ยเหมาหาดเลยนะโหแล้วดูบรรยากาศ เป็นป่าเพราะว่าไม่ไม่มีแสงเลย
สนับสนุนการเดินทางโดยน้ำส้มบ้านไร่ส้มสดกำหนดไม่ได้ ผลิตภัณฑ์เนื้อจากแอนดาฟาร์ม อิตาขอเป็นส่วนหนึ่งในทุกๆจังหวะความดี